สภาพท้องนาหลังจากเก็บเกี่ยว ลำเลียงข้าวกำข้าวขึ้นลานแล้วฝนก็ได้เทลงมาอย่างหนัก ทำให้น้ำเจิ่งนองในทุ่งครับ พี่น้องเกษตรกรหลายคนก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าว ข้าวที่เกี่ยวแล้วบางส่วนก็จมน้ำ นี่คือสภาพของท้องนาในจังหวัดชัยภูมิ โดนพายุฝนหลงฤดูเข้ามา ตกลงมาท่วมไร่ท่วมนา เหตุให้ชาวนาของเราลำบากนะครับ ผู้สวนเองก็ได้เก็บข้าว ขึ้นลานพอดีครับ ขึ้นมา ตอนแรกก็ได้ทราบข่าวจากทางกรมอุตุเพิ่นว่าฝนที่ตกก็เลยได้เตรียม ผ้า เป็นผ้าพลาสติกครับผ้าพลาสติกสีดำมาคลุมไว้ นะครับอันนั้นหน้าแปลงใหญ่ในส่วนนี้ นะครับอีกกองหนึงนี่เป็นข้าวมะลิร้อยหาจากสุรินทร์ครับ ก็ได้นำคุ้มเป็นบางส่วนเพราะว่าหาพลาสติกบ่ทันครับ เก็บแล้วเก็บเสร็จประมาณห้าโมงเย็น ก็เอาพลาสติกที่เหลือ นะมาคลุมไว้ ประมาณสองทุ่มฝนก็เทลงมาอย่างหนัก เพราะฉะนั้นบางส่วนข้าวที่ไม่ได้ ข้าวกำข้าวที่ไม่ได้ปกปิดนะครับก็จะมีความชื้นในลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมก็คงจะเสียหายบ้างนะครับ แต่ด้านล่าง นะครับด้านล่างๆด้านในในนะครับด้านในในด้านนู้น ห่างอีกประมาณสองวัน แดดออกจ้าออกจัด ก็คงจะพอได้ข้าวบ้างก็คงจะไม่เน่านะครับอันนี้ก็คงจะเน่าไปบ้าง นี่คือสภาพจริงของ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของชาวไร่ชาวนา เกษตรกรไทย นะครับต้องสู้กับฟ้ากับฝน ดำเสร็จก็น้ำท่วมบางหางบางหมองก็น้ำท่วมครับบริเวณนี้หลังจากเกี่ยวน้ำก็ท่วม เฮ็ดว่าพี่น้องหลายผู้หลายคนบ่ทันได้เก็บข้าวครับฮ้องไห้ก็มีครับสงสารเนาะ เพราะว่า ข้าวคือปัจจัยหลัก ที่เราต้องมี อันนี้คือฝนตกใส่ก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยมันสิขึ้นล้าเลยทีเนี่ย นะครับ ยังไม่ขึ้น อีกประมาณสักสองวัน ถ้าแดดมาเราก็คงจะมีข้าวได้กิน แต่หากตกอีกสักหนึ่งอาทิตย์ ก็ต้องยอมรับสภาพแหล้วครับ บ่ได้โทษฟ้าโทษฝนหรอก บ่โทษไผใดทั้งสิ้นครับก็ต้องสู้กันต่อไป นี่คือสภาพจริงของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ใต้ฟ้าเมืองไทย คิดบวกเข้าไว้อีกมื้อนึงเฮาก็สิมีกินเนาะครับครูโสดชัยภูมิครับพี่น้อง <laughs>